สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูกไฟ โอ Game Memory ครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ก่อนที่จะไปลุยกันครับ ขออัปเดตนิดนึงนะไอ้นี่ครับ Pangea Odyssey นะตอนแรกผมสัญญาไปว่าจะเอาคลิปไปลง OnlyFans ใช่ไหมเออ ไอเนี้ย ฉากลับทั้งหลายแหล่อะแต่ <laughs> มีปัญหากับไอ้ OnlyFans ครับ มันไม่ยอมให้ผมไอ้นี่อัปโหลด วิดีโอเว้ย ผมแบบ อ้าว อะไรวะ แล้วพอผมแบบลองนู่นลองนี่ลองนั่นแล้วจากนั้นแบบ ทำไมมันเรื่องมากจังวะ <laughs> ผมเลยแบบไม่เอาละขี้เกียจเออ นั่นแหละครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อืม โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ this อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ก็คือประมาณว่า เอ้ย พวกแกมาผิดที่นะ กลับไปได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้น ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของพวกแกเนอะเออ อือฮึ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ผม ผมแปลอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ this a place uh, uh, for people who are suffering อ่าฮะ ก็คือเป็นสถานที่นี่เป็นสถานที่เอ่อ มีไว้เพื่อให้คนที่แบบมาปรับทุกข์เนาะเออ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นพวกนาย เอ่อ ก็คือเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผู้คน เออ พวกนายสามไม่สามารถทำลายสถานที่นี้ได้ อ่าฮะ ถ้าเกิดนั่นคือสิ่งที่เธอคิด และเชื่อแล้วก็ วางใจได้ ประมาณว่าไลม์แบบ อืม Once this war is end นะฮะ no one will have to ครับผมพอสงครามจบลงก็จะไม่มีใครต้องมา เอ่อ เจ็บปวดอีกต่อไปเพอเจออะไรเนี่ย ไอ้ไรนี่ อืม นายมาโจมตีที่นี่เพื่อ เออ ก็จริงนะทำไมมันไม่ไปโจมตีจีนวะเนี่ย อืม ก็คือไลเองก็น่าจะรู้นะว่าที่นี่มีความสำคัญมากนะกับผู้คนนะทำไมล่ะ อืม is and source อ่าฮะ of a comfort อ่าฮะ ก็คือเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะเออ แล้วยังไง อ่าฮะ เออ แล้วแล้วทำอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ย เออ มาทำไมเนี่ย เอาคนกลับไปได้แล้วเนี่ย อืม Salvation might band together and live ครับ คิดงี้จริงดิ คือคนที่แบบว่ามา มาพึ่งความเชื่อที่นี่แล้วแบบ กลัวว่าจะโดนคนที่นี่แบบว่า ก่อวอร์ดแล้วก็พูดไงดี ชักจูงไปแล้วกลายเป็นว่าเป็นกลายเป็นกองทัพปฏิวัติไปแทน เออ ก็คือเขาก็กลัวว่าจะจะมีปัญหาใหม่เข้ามา คือปัญหานี่มันยังไม่เริ่มเลยอ่ะ มันจะรีบไอ้นี่ทำไมวะเนี่ย อืม ก็คือรอให้มันปัญหามันเกิดขึ้นก่อนไม่ดีกว่าเหรอ คือตอนนี้ปัญหามันยังไม่เกิดไง ไปทำอย่างนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่ามันจะยิ่งแย่หรือเปล่า ยังไงก็เถอะกลับมานี่ดีกว่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แล้วไรเองก็บอกไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำให้สงครามนี้จบลงอย่างรวดเร็วเลยล่ะ อืม พอสงครามจบที่นี่ก็จบใช่ไหม หรือว่าที่นี่จบก่อนแล้วค่อยไปจัดการสงครามอ่า the protection doesn't exist อ่าฮะอ่าฮะ and believe in and does not my อ้าว ก็คือไลพูดแบบประมาณว่าไม่ไม่เชื่อในตัวพระเจ้าครับ ไม่มงไม่มีหรอกที่แบบพระเจ้าจะมาช่วยเราปกป้องเราจากจากภยันอันตรายอะไรเงี้ยไม่มี เออ เป็นแค่ความเชื่อเฉยๆเออไม่มี เป็นแค่แหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจจริงไหมไม่จริง เออ ไม่ใช่เราบอกว่า สามารถเอามาใช้ในโลกจริงได้ไหมไม่ได้ เออ เป็นแค่แบบว่า แบบว่าปกป้องได้ในทางวิญญาณเท่านั้นอะไรทำนองนี้นะ เออ แล้ว can only to ครับผม เออ ก็คือเชื่อในตัวเอง เชื่อในพลังครับ อืม ใครมีกำปั้นสูงสุดก็ชนะไป เออทำนองนั้น อืม ครับ เปียกบอก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยอือฮึอือฮึเออ เออฮะอ่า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  for for the snake and ฮะ I'm gonna put you อ่าฮะ ก็คือประมาณว่าครับ ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องบวกกันเนาะเออ อืมอ่าฮะอ๋ออ๋อ ก็เพิ่งรู้จักนาโคโกะเนาะอืมอืม you different from her อ่าฮะอ่าฮะเหรอก็คือนาในเนโคโค่ที่นี่กับนาโคโกะของเราหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเหรอ Allow me to apologize but you don't uh, won't be able to fight on behalf of Nekoko อ้าว เอ้าทำไมล่ะ ก็คือนาโกโกะของเราคือแบบ อยากจะปกป้องที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ในฐานะที่แบบว่าเป็นแฝดไม่ใช่ดิ เป็นเป็นคนคนเดียวกันแต่มาจากต่างโลกของเนโคโกะครับ เธอจะปกป้องที่นี่เพื่อเธอทำนองนั้น แล้วอะไรบอกว่าไม่จำเป็นนะอืม เพราะเธออยู่นี่ อ้าว เพราะว่าเนโคโกะนั้นอยู่ที่นี่แล้ว อ้าว นี่ นี่ โอ้โห ทำไมมัน ugly ขนาดนี้วะเนี่ย อืม เหมียว อ่าฮะอ่าฮะ ครับ พลังงานด้านลบเต็มไปหมดเลยนะ ครับผมทำให้รู้โดน debuff กันไปรัวๆเลยครับ อืม ร่างกายหนักอึ้งอะไรอย่างนี้ อืม อืมครับเงี้ยวแข็งแกร่งเวอร์อ๋อ ขยับไม่ได้เลยเนี่ย นี่มันพลังงานความมืดเหรอ เป็นผลของพลังงานความมืดอะไรทำนองนี้ อือฮึอือฮึอ่า ก็คือ ก็ไม่แปลกเนาะ คนจะที่มีธาตุเดียวกันก็สามารถป้องกันธาตุนั้นๆได้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นไอ้เปียกเองก็เจอคำสาปเข้าไปเขาก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วทำไมเนโคโกะถึงไม่ ถึงรอดมาได้ล่ะเนี่ย อืม เพราะมีพลังแสงใช่ไหม อืมอืมครับ บอกมาแกทำอะไรกับเนโกโกะฮะอ่า I can't say she's already like this when อ่ะพวกสเปกเตอร์เป็นคนส่งเนโคโกะมาให้ไลว่ะ ก็คือไลอ่ะไม่รู้นะว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเนโคโกะแต่ว่าตอนที่เขาได้เนโคโกะมาเขาคือเนโคโกะก็เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะอ๋อ We haven't uh, we haven't arranged to ensure our victory จริงดิ ไปร่วมมือกันกับไอ้พวกนี้จริงดิอือหือ อ๋อ อ่า what the- จริงดิ ก็คือไอ้นี่ครับ พวก ไลนะไปไปตกลงกับสเปกเตอร์ครับ เออว่าจะร่วมมือกันจัดการจีน แต่ว่าสเปกเตอร์บอกเอ้ย ไหนโชว์ความไอ้นี่หน่อยสิความมีความเออ เออพูดยังไงดีนะเออ โชว์ใจหน่อยว่าเออแบบสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้เป็นความจริง นายหวังที่จะร่วมมือกับเราจริงๆอะไรทำนองนี้แล้วเขาเลยบอกข้อแม้มาว่าต้องทำลายที่นี่ทิ้งซะเออ ครับอะไรวะเนี่ยอะไรแบบอื้อหือไป จับมือกับสเปกเตอร์เนี่ยนะจริงเหรอ อืม เออ มารอฮะเดีย บน ก็คือ ทำไมถึงไปร่วมเข้าร่วมกับสเปกเตอร์แล้วเนี่ย เพราะว่า มันเพิ่งบุกเมืองหลวงไปเองเลยนะเออ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไปร่วมมือกับเขาอ้าว Uh, I realized something that that day that instead of making an enemy of them I won't be อ๋อเพราะว่าพวกสเปกเตอร์มันแข็งแกร่งครับ การที่จะไปเป็นศัตรูกับสเปกเตอร์นี่เพ้อเจ้ออย่างมากอ่าเพราะฉะนั้น เราควร เอ่อ ในเมื่อชนะไม่ได้ก็เข้าร่วมกันอ่ะทำนองเนี้ยอ่า อ่าฮะ เออ they are up to no good อ่าฮะ I can show you อ่าครับผม ก็ไอ้หน้าหล่อก็พยายามเปลี่ยนใจไลนะว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อใจพวกมันมากนักเออมัน มันเชื่อใจไม่ได้เออ มันต้องแทงนายข้างหลังแน่นอนทำนองนี้ อืม I don't trust them of course once we ฮะ อ้าวสรุปก็คือตอนนี้ politics เลยครับใช้กันใช้กันซึ่งกันและกันเนาะก็คือ ไลบอกว่าถ้าเกิดจบสงครามแล้วอ่ะสเปกเตอร์จะเป็น จะเป็นไอ้นี่จะเป็นรุ่นต่อไปไม่ใช่ <laughs> จะเป็นคนต่อไปเออ อืม อืมฮึ and finally I want strike the low then we will have nothing to fear ก็คือหลังจากจัดการจีนเสร็จเขาก็จะไปลุยโลต่อครับหลังจากชนะโลเขาก็จะไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป ฮะ ครับแม้แต่ อาณาจักรแห่งโลก็จะโดนด้วยเหรอเนี่ย อือหือ อือฮะ เฮ้ย ไล คือฟังหน่อยนะ คือฉันน่ะเห็นสงครามมาเยอะนะ อ่า Some of them don't really uh, cannot some of them cannot be avoided, but I can tell you none of them even resolve in complete peace. อ่าครับผมก็คือบางสงครามอ่ะสามารถ เอ่อ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีสงครามก็ได้สามเราสามารถ หลบสงครามได้แต่บางสงครามมันต้องเกิดขึ้นจริงๆแต่ฉันบอกเลยว่า ไม่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ฉันเห็นว่าสงครามจะนำความสงบสุขมาให้อย่างแท้จริง อ่าฮะ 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 violation doesn't อ่าฮะ does does end war อ่าฮะ It's only start uh, an endless cycle of hate ก็คือนั่นแหละ สงครามการฆ่าฟันกันมันเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรอุบาทครับว่าเออฉันเกลียดแกฉันจะล้างแค้นแกอะไรเงี้ยนะเออมันก็ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อืม ฉันคิดว่านายคงไม่อยากจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นทำนองนั้นนะฮะ You think we can end this peacefully? อ่ะฮะ I know better than anyone that this just a dream. ครับผมไลเองก็บอกว่าเอ้ย ไม่มีทางอ่ะเราไม่มีทางคุยกันรู้เรื่องแน่นอนเออประมาณนั้นสิ่งที่แบบว่าจบสงครามโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแค่นั่งคุยกันบนโต๊ะอ่า รับรองว่ามัน มันเป็นเพียงแค่ความฝันอย่างแน่นอนนะอ่าฮะ That's why นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึง ต้องทำลายประเทศทั้งหมดอ่า and power อ่าฮะ power on this continent and create an ครับผมก็คือนั่นแหละสรุปก็คือ อยากจะเป็นอยากมีหน้าตาอยู่ บนชั้นประอยู่บน ประวัติศาสตร์ครับแล้วก็เขาต้องการพลังพลังเนาะเออถ้าเกิดเป็น เขาเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นหุ่นเชิดอะไรเงี้ยเป็นเป็นหัวตอเพราะว่าแบบคนอื่นได้พลังไปหมดอะไรเงี้ยนะเออยังไงก็จะกลับมาตรงนี้ดีกว่าเนาะ and to do this นะฮะ to เอ่อ to ครับผม ก็คือเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะ นั่นแหละอย่างที่เขาบอกอะเป้าหมายของเขาก็คือนี่ครับ เขาต้องจัดการอ่าฮะ การอ่าฮะเพื่อที่เอ่อไม่ใช่ก็จะคือจะจัดการอีกสองประเทศเพื่อรวมกันเลยเป็นหนึ่งอ่าเขาก็จะเป็นปฐมกษัตริย์อะไรทำนองเนี้ยอืมฮึ อ่าฮะ This is like you are going to uh, a bit too far. อ่าฮะ It's a careless to bring this up uh during อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ and without giving it everything you have um I won't make you the same mistake ever อ่าฮะ สรุปก็คือนั่นแหละนะ ความเห็นไม่ลงรอยกันครับ อืม นั่นแหละตบกันซะ เร็ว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  อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค น้องก็จะไม่นั่งดูนิ่งดูดายเนาะโอเค ก็คือนั่นแหละสรุปก็คือทั้งสองฝ่ายนี้คือ คิดกันไปคนละทางครับ อ่า แล้วก็มีใครพูดมาเนี่ยอ่าฮะ Stupid deal เหรอ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยเลย เกิดอะไรขึ้นแล้วนี่ Mess up เหรอ อ่าไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมแปลอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันกำลังจะตีสองแล้วครับ ผมก็แบบง่วงๆอะนะ เออ แล้ว วันนี้ก็อย่างเคยครับ เหนื่อย เอ้ย อืม Now that I said my piece, allow me to make you an offer. Uh-huh. Don't inter- interfere with my plan and I won't harm any ก็คือนั่นแหละนะ ตรงนี้เขาบอกว่า เนี่ย นี่คือแผนเขาบอกแผนของเรามาแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้เราอ่ะอย่าไปยุ่งกับแผน อย่าไปเป็นตัวตอ อย่าไปไปเป็นตอให้เขาเออ แล้วเราจะปลอดภัยอะไรเงี้ยนะอ่ะ You think I'm just gonna stand by as you use to destroy ครับผม แล้วก็ในโคโกะบอกว่าเอ้ย นี่จะให้ฉันยืนอยู่เฉยๆเพื่อให้เพื่อนดูเนโคโกะแล้วก็นายทำลายที่นี่เหรอเบิร์ดเพอร์เจอร์อะไรเนี่ย อ่าฮะ ก็คือแล้วก็เอ่อ คาโมเมะก็น่าจะบอกว่า เอ้ยอย่าไป อย่าไป อย่าไปยอมรับ เอ่อเงื่อนไขนี้อ่า อืม มาชอุยานิจา you break out of the case with your own body to come all this way สรุปก็คือครับน้องเป็น deserter ครับตอนนี้ก็คือแบบ นั่นแหละ ทิ้งพวกพ้องครับแล้วออกมาทั้งทั้ง ถึงแม้มันจะมี เอ่อความเออไม่ใช่ พูดยังไงดีอะ ถึงแม้น้องจะมีเป้าหมายก็เถอะนะเออ แต่ทิ้งเพื่อนก็คือการทิ้งเพื่อนเนาะใช่ไหม อ่า your tenacity is too ครับผมแล้วก็น้องเองก็เป็นพวกก็คือโดนฝึกมาตั้งแต่เล็กเนาะแบบ ก็เลยแบบทนอึดถึกทนมาก อืม อ่าฮะ Let me make one thing clear ฮะ to you อ่า that I may be in your debt อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าครับผมก็คือ ซึบาเมะก็บอกว่าเออถึงแม้ฉันจะเคยเป็นลูกน้องของคุณ หรือติดหนี้บุญคุณคุณไว้แต่ว่านี่มันเกินไปครับเธอไม่ยอมอ่า อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ and same go to you อ่าฮะ อ่าฮะ ก็นั่นแหละนะในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องครับเออ อ่าฮะ you might as well make a make use of this like อ่าฮะ I'm giving her อ่าฮะ เฮ้ย hold nothing back destroy ครับ เหงา เรียบร้อยไปแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เมนฮอลเหรอ เดี๋ยวก่อนนี่ผมข้ามอะไรไปเนี่ย อ่าฮะ Wait Hanakoko is too dangerous to go on your own ก็คือ เนโคโกะไปไหนสักที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมข้ามอะไรไปวะเนี่ย อืม ครับ อืม อืมอ่าฮะ one soldier to withdraw you want need to interfere here ครับผมก็คือนั่นแหละนะไลเองก็บอกให้ลูกน้องไปทำหน้าที่ของตัวเองครับแล้วไลจะ เนดวลดาบกับเกนเอ้ยไม่ใช่ดาบกับเซนเซียครับอ่าฮะอ่าฮะ you อ่าฮะ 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 ก็คือก่อนที่จะสู้กันก็ต้องมีถมถุยกันตามตามภาษาเนาะอ่าฮะ Then the last time ครับผมก็ถมถุยอีก นายชนะฉันไม่ได้หรอก เออ อ่าฮะ I can ask them I can think อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ย ผมว่าผมไม่น่าไหวแล้วทุกคน เกือบหลับคาไลฟ์ สองสามรอบแล้วเนี่ย เออ เพอ อะไรของผมวะเนี่ย เพอเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยแหมเฮ้ย อ่าอ้าว let's not do this อะไรอะ ยังสู้กันไม่จบเลย แล้วจู่ๆบอกเออไม่เอาแล้ว อย่าทำอย่างนี้เลย เออ กลัวหรือไงอะไรเนี่ย พี่อ่า you don't need to pretend you are relieved you don't have to fight me อ่าฮะ ฮะ อ่า Get anything by defeating you as you are อ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ unreach that specter pieces อ่าฮะ my business is done อ้าว ก็คือเขาบอกว่า เอ้ย ก็คือสู้กันไปสู้กันมาแล้วเขาแบบ เหมือนกับว่าไม่เห็นความหมายในการต่อสู้ครั้งนี้อะแล้วเป้าหมายของ ของเขาก็คือมาปล่อยเนโคโกะที่นี่ แล้วเขาก็จะไปแหละ เออ เออ ทำไมวะเนี่ย จู่ๆก็ จู่ๆก็เปลี่ยนใจแล้วก็ถอยเฉยเลยอะไรวะ งง อ่ะ ก็คาโมเมะตื่นแล้วครับอ่าฮะ อ่าฮะ ก็ดีใจที่ฮะ Why are you here by my side อ้าว เฮ้ย น้องบอก อ้าว เธอมาทำอะไรตรงนี้แล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ่าฮะ Leave me go take care of the cat specter อ่าฮะ อ้าว สองคนนี้ก็ นะ คนหนึ่งก็เป็นห่วงพี่สาวน้องสาวตัวเอง อีกคนหนึ่งก็บอกไปทำงาน เออ ทำนองนี้ครับ ไปปกป้องเนโคโคะอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็เอานะโคโคะกลับมาให้ได้ ทำนองนั้น ก็นั่นแหละครับผม ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะ เออ ง่วงมาก <laughs> ง่วงนอนจริงๆครับ ต้อง ต้องเปลี่ยนเวลามาไลฟ์แล้ว แต่หลังๆนี่คือมีเวลาแค่ตรงนี้จริงๆอ่ะ อืม เออ โอเคครับ เราไว้ค่อยเจอกันเนาะ